ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับโปรโมชั่นดีๆและผลิตภัณฑ์เพื่อการลดหย่อนภาษีที่ดีที่สุดจากเพจประกันชีวิตลดหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผมแน่นอนครับคลิปวิดีโอนี้นั้นยังคงอยู่ในตัวลดหย่อนภาษีครับ 100,000 บาทแรกครับผมและแน่นอนสำหรับคนลูกค้านั้นที่ยังไม่เคยมีประกันชีวิตครับที่คุ้มครองแบบยาวๆนั้น คลิปนี้ห้ามพลาดครับก่อนอื่นอย่าลืมกดใจและกดติดตามพี่โก้ด้วยนะครับและแชร์บอกสิ่งดีๆให้เพื่อนคุณได้ดูด้วยครับผม เริ่มต้นด้วยที่ผลิตภัณฑ์ตลอดชีพ 90/10 ครับผมอันดับหนึ่งในการประกันชีวิตประเทศไทยครับกับผลิตภัณฑ์ซัมซุงตลอดชีพ 90/10 ชำระเบี้ย 10 ปีคุ้มครองจนถึงอายุ 90 ปีครับเบี้ยถูกมูลค่าเงินสดสูง จากตัวอย่างเพศหญิงอายุ 30 ปีครับชำระเบี้ยประกัน 100,000 บาทครับทันทีกรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับความคุ้มครองชีวิตทีครับที่ 3,370,000 นิดๆครับผม ชำระเบี้ยแค่ 10 ปีครับจะเห็นได้ว่ามูลค่าเงินสดนั้นสูงถึง 786,000 นิดๆครับผมจุดคุ้มทุนอยู่ในปีกรมธรรม์ที่ 18 ครับผมมูลค่าเงินเวนคืน สูงถึง 1,013,000 นิดๆเลยครับผมครบกำหนดสัญญาก็รับเงิน ครบกำหนดที่ 3,379,520 บาทครับระหว่างทางนั้น หากคุณลูกค้าต้องการใช้เงินแบบเร่งด่วนครับตรงนี้นั้นกระแสเงินสดในมูลค่าเงินสดตามตารางกรมธรรม์นั้นสูงสามารถนำออกได้ง่ายๆแค่ปลายนิ้วทัชครับผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Life Touch ครับผม ไปดูกันต่อครับกับ ผลิตภัณฑ์ Samsung Smile Life 90/20 ครับผมตรงนี้นั้นชำระเบี้ย 20 ปีครับคุ้มครองจนถึงอายุ 90 ปีครับ จากตัวอย่างครับเพศหญิงอายุ 30 ปีครับอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเช่นกันครับผมตรงนี้นั้นชำระเบี้ยเพียงปีละ 100,000 บาทครับก็รับความคุ้มครองชีวิตทันทีที่ 1,470,000 นิดๆครับผม จากนั้นสิ้นปีกรมธรรม์ที่ 3 เป็นต้นไปครับจนถึงผู้ประกันอายุ 90 ปีครับความคุ้มครองก็เพิ่มขึ้นเป็น 150% ของทุนประกันครับ เป็นเงิน 2,210,000 นิดๆครับ จากนั้นสิ้นปีกรมธรรม์ที่ 1 ครับจนถึงผู้เอาประกันอายุ 89 ปีครับรับเงินจ่ายคืน 1% ของทุนประกันครับเป็นเงินปีละ 14,700 นิดๆครับผม แน่นครับชำระเบี้ย 20 ปีครับในปีกรมธรรม์ที่ 21 ครับรับเงินก้อนแบบจุกๆครับ 40% ครับของทุนประกันครับเป็นเงิน 591,100 บาทนิดๆครับ จุดคุ้มทุนอยู่ในปีกรมธรรม์ที่ 22 ครับผมมูลค่าเงินเวนคืนบวกกับเงินจ่ายคืนระหว่างสัญญาที่ได้ไปนั้นรวมมูลค่าสูงถึง 2,016,100 นิดๆครับผม สรุปผลประโยชน์ตลอดทั้งสัญญานั้นรับผลประโยชน์สูงถึง 249% ครับของทุนประกันครับเป็นเงินทั้งสิ้น 3,675,000 3,622 บาท นิดๆครับผม ไปต่อกันเลยครับผมกับพระเอกของเราครับกับผลิตภัณฑ์ซัมซุงแฮปปี้ครับผมชำระเบี้ยจนถึงอายุ 60 ปีครับ คุ้มครองจนถึงอายุ 80 ปีการันตีจ่าย และเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับที่มีเงินออกมาเป็นรายเดือนครับ แน่นอนครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั้นลดหย่อนภาษี 100,000 บาทครับและเหมาะสมกับทุกคนจำเป็นต้องมีครับเพราะตอนนี้เราเข้าสู่สังคมสูงวัยเรียบร้อยแล้วครับผม จากตัวอย่างครับเพศหญิงอายุ 30 ปีอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเช่นกันครับผมชำระเบี้ยประกัน 100,000 บาทเช่นเคยครับทันทีกรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับความคุ้มครองชีวิตทันทีครับที่ 2,217,787 บาทนิดๆครับผม ชำระเบี้ยไปจนถึงอายุ 50 ปีครับความคุ้มครองก็เพิ่มขึ้นปีละ 10% ครับผมจนถึงอายุ 60 ปีครับกรณีเสียชีวิตครับรับความคุ้มครองสูงถึง 200% ของทุนประกันครับจากนั้นครับหยุดชำระเบี้ยครับผมอายุ 60 ปีครับก็รับเงินเดือน 1% ครับของทุนประกันทุกเดือนครับการตีจ่ายทุกเดือนครับตั้งแต่อายุ 60 ปีจนถึง 80 ปีครับผม 1% ของทุนประกัน 2,217,000 นั้น ก็คือเดือนละ 22,100 นิดๆครับ ไปดูในส่วนของตารางมูลค่าครับผมมูลค่าเงินสดในปีกรมธรรม์ที่คุณลูกค้าท่านนี้นั้น อายุ 60 ปีนั้น มูลค่าเงินสดก็สูงถึง 3,842,434 บาทนิดๆครับผมในขณะที่ชำระเบี้ยมาเพียง 3 ล้านครับจะเห็นได้ว่าส่วนต่างสูงถึง 842,434 บาทนิดๆครับผมสรุปผลประโยชน์ตลอดทั้งสัญญาครับรับผลประโยชน์สูงถึง 240% ครับของทุนประกันครับเป็นเงินทั้งสิ้นครับ 5,322,688 บาทเน็ตๆครับผมนี่คือวิธีการเก็บเงินที่ยอดเยี่ยมและดีที่สุดครับผมนอกจากได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วนั้น มูลค่าเงินสดก็ยังการตีตามตารางให้เราได้รู้ได้ทราบก่อนเลยครับว่าการเก็บเงินของเรานั้น นอกจากเราจะรู้ล่วงหน้าอนาคตแล้วครับว่าในปีไหนเรามีเงินสดอยู่เท่าไหร่ ก็ยังได้รับความคุ้มครองชีวิต ตามแบบประกันที่เราเลือกครับผม ที่สำคัญไปกว่านั้น หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันพิการทำงานไม่ได้ครับ ผลประโยชน์ทั้ง 3 แบบที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้น เบี้ยประกันชีวิตไม่ต้องจ่ายครับซัมซุงดูแลแทนครับผม คุณลูกค้าสามารถ capture หน้าจอและทักแชทครับ เพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ 3 ผลิตภัณฑ์นี้ ในการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีครับ และรับเลยทันทีครับ ทุกเล่มกรมธรรม์ที่อนุมัติและส่งมอบสำเร็จครับผมรับเลยครับ Samsung Galaxy S21 FE 5G ครับผมมูลค่า 17,100 บาทครับ จากเพจประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยครับผม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกวันครับที่หน้าไลฟ์สดครับผมและสามารถเป็นเจ้าของด้วยการซื้อประกันผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั้นผ่าน ช่องทางดิจิตอล Face to Face ครับถูกต้องตามกฎหมายครับจ่ายตังตรงเข้าซัมซุงประกันชีวิตเลยทันทีครับผม ทำประกันชีวิตที่นี่การตีผลตอบแทน และสิทธิประโยชน์คุณลูกค้านั้น คือหน้าที่ของเราที่จะดูแลให้คุณลูกค้าได้มีความคุ้มครองเก็บออม และสวัสดิการที่ดีที่สุดจากซัมซุงครับผมพบกันทุกวันที่หน้าไลฟ์สดที่นี่ที่เดียวครับที่เพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับ2ช่องทางกับ TikTok พี่โก้โปรอินชลันครับ ตรงนี้นั้นยินดีบริการคุณลูกค้าทุกวันที่หน้าไลฟ์สดครับ พบกันครับ นี่คือครอบครัวของเราครับ มาเป็นครอบครัวซัมซุงกับพี่โก้กันครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ